เฮ้ยไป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 เราลองไปเล่นกันหน่อยดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งกู stream มาจะชั่วโมงนึงกูยังไม่ได้เล่นเลยเฮ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ได้แล้วสิ่งที่กูควรจะทำแม่งไม่ใช่ story ว่ะน้องๆด่านแรก ที่กูเล่นมันอยู่ตรงนี้ว่ะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ story ว่ะน้องๆแล้วเราแม่งแพ้แม่งด้วยมึงคิดเหรอกูจะยอมฮะมึงคิดเหรอกูจะยอมไอ้สัตว์เอ้ยมึงเจอกูแน่ YuzuBux ร้านบริการ gift game pass rate ดีบริการเร็ว gift ได้ทุก map ใน Roblox เปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยคนปกติเล่น story เอ้ยมันไม่ใช่กูไงมึงก็รู้ที่นี่มันที่ไหนนี่มันลิกแปดแปดแปดกูต้องมาเล่นใน map นี้ไงเฮีย map ที่ <laughs> ก่อนที่เขาจะปล่อยออกมาเขาได้เช็คว่า <laughs> ไอ้กองทองนี่คือส้นตีนมากเลย <laughs> ไอ้กองเพชรนี่ยังพอทนนะเออยังดูเนียนหลอกตาได้แต่ไอ้กองทองนี่ไม่ได้จริงๆมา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 กูกลัวมันมึนอ่ะกูกลัวมันมึนอ่ะเฮ้ยแม่งไม่มึนว่ะแต่ตอนนี้ไอ้เหี้ยฟรีเลนกูมึนแล้วนะครับโอเคกูวางใหม่ วางใหม่เฮ้ยทำไมค้างอ้าวชิบหายค้างโอเคโอเคกด F กด F กด F กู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 ยังไม่สามารถกด F รัวๆได้เพราะกูกลัวมันจะโดนมึนเฮ้ยแต่ชนะอยู่แล้วเนี่ยน้องๆโอ้หลับตาเล่นก็ชนะ damage ละหมื่นเจ็ดโอ้แล้วไอ้ไอ้เส้นเส้นยืดๆนี่มันคืออะไรวะเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยแม่งโดนมึนไปซะแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราวางใหม่ละกันวางปุ๊บ รอตัวโหลดแป๊บนึงอ่ะดีโอกูขอยืนนิ่งๆแป๊บอ่ะยืนไว้อะไรกู up เต็มปอกเลยป่ะเนี่ยชนะแล้วเนี่ยสบาย โอ้ my god นะครับผมซึ่งเราไม่สามารถ up เต็มได้ ไอ้เหี้ย ไม่มีสองตัวเช็ดป๋อง อ๋อมันมีสอง wave ไอ้เหี้ยข้างบนไอ้เหี้ยเอ้ยเวรกรรมเฮ้ยแต่มันมีตังค์เพิ่มมาให้เราตั้งสามแสนนะเว้ยเฮ้ยกูว่าไหวกูกูว่าไหวไอ้เหี้ย damage เราไอ้เหี้ยหมื่นกว่าเหี้ยเหี้ยแต่มึงต้องไอ้เหี้ยมึงต้องไม่ lag แบบนี้เพื่อนเนี่ยกูวางตัวโอเค เชี่ย up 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 ไอ้เหี้ยกูว่ามันอาจจะไหวว่ะมันอาจจะไหวมันอาจจะไหวกูกูวางตัวละครอื่นไอ้เหี้ยแต่ว่า damage มันน่าจะไม่เยอะกันนะดิไอ้เหี้ยแม่งโดนมึนไปแล้วไอ้เหี้ยมันเกมมันช้าไอ้สัตว์เกมมันช้า อ่ะอ่ะกูขายกูขาย อ่ะกูวางใหม่เนี่ยมันวางไม่ได้ <laughs> เกมมันกระตุกอ่ะ ไอ้เฮ้ย อ่ะกู up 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 โอเคเฮ้ยเหี้ยมันมันกูว่ามันมีสิทธิ์ไหวอยู่มันมีสิทธิ์ไหวอยู่อ่ะซาสเกะกูมาซาสเกะกูมาซาสเกะกูมี up รัวๆ up รัวๆไอ้เหี้ยฟรีเลนกูทำ damage อยู่ไอ้เหี้ยนี่มึนขายฟรีเลนตัวนี้ยังไม่มึนยังตีได้เรื่อยๆ damage กูหมื่นเจ็ดไอ้สัตว์ตีประมาณสิบทีแต่มันจะเข้าบ้านแล้วไอ้เหี้ยอันนี้มึงโทษกูไม่ได้ตัวกูเก่งเว้ยไอ้เหี้ยแต่เกมมึง lag ไอ้ห่า โอ้จบแล้วนะครับไอสัตว์แม่งมีสอง wave กูว่านะเอาจริงๆกูไปเล่น story แบบคนอื่นเขาดีกว่านะเออไม่ต้องเสือกทะลึ่งจะไปหาด่านอะไรท่ายากเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ Lawabux ร้านให้บริการ gift game pass รับกดผล Blox Fruits Robux แบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass ตัวละครเทพๆ map Blox Fruits และบริการ Roblox อีกมากมายใครสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลย อ่ะลองเล่น story นะครับซึ่ง story ตอนนี้มีอยู่สี่ด่านซึ่งอุ้ยเขามีธาตุบอกด้วยนะตรงนี้โอ้ธาตุนี่คือเขาไม่ได้แบบว่าเป็นชื่อธาตุด้วยนะ <laughs> เยอะแม่งเอาเป็นสีด้วยอันนี้คือโอเคธาตุน้ำแข็งแต่เขาใช้ชื่อว่า blue นะผมเราต้องใช้ green นะครับซึ่งฟรีเลนกูคือธาตุอะไรฟรีเลนกูโอ้ฟรีเลนกู orange ว่ะคือ ยู ไอ มันก็เหมือนจะดูดีนะแต่ผมว่ามันดูยิบยับยับจบยับมันมันไอ้เหี้ยมันครบนะแต่มันดูรกอ่ะไม่รู้นะ แต่แต่ก็นั่นแหละไอ้เหี้ยกูกด hard ด้วยกูรุ่นใหญ่ใช่ไหมไปลุยพี่คิดว่าแบบนี้เป็นไงบ้างก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับแต่คือมึงเสือกมาเปิดชนกับ Grow a Garden อย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เกมมึง lag อ่ะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมึงต้องมาเลือกปล่อยวันนี้วะคือโอเคกูคิดว่าเขาก็คิดแหละว่ามันจะอัปเดตชนกันแต่มึงไม่คิดหรอว่า user experience อ่ะมันจะแย่เพราะว่ามึงไปเปิดชนกับ Grow a Garden แล้ว Roblox มันจะค้างมันจะล่มอ่ะมันกลายเป็นว่ามันเป็นวันแรกที่เกมมึงเปิดอ่ะแล้วคนเขาได้มาเล่นปุ๊บแล้วแม่งค้างแม่ง lag อย่างเงี้ยมันบั่นทอนนะคือกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกมมึงมัน lag มันหน่วงจริงหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าไอ้ที่มึงเพิ่งเปิดครั้งแรกไงอ่ะเรามาดูกันดีๆนะฮะว่าส่วน gameplay เป็นไงนะครับเราก็จะมีเลือดนะครับอยู่หนึ่งร้อย แล้วก็มีโล่ที่มันคือสามนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันแม่งมีทั้งเลือดทั้งโล่เลยนะครับผมแล้วก็มี skip wave นะครับแล้วก็เปิด auto skip โอ้ยกูรำคาญเสียงคุยมันที่เป่งเลยว่ะอ่ะเรามาดูกันนะว่าแอนิเมชันวาง เจ็ดพันเก้าร้อย กว่า Robux เป็นยังไง ปึ๊บอ้าวตังไม่มีโอเคเรามีตังละเราวางตัวยูจิอ่าเดี๋ยวเราวางซาสเกะอ้าวซาสเกะเป็นตัวตีเอ่อเป็นตัว high ground นะผมแอบรำคาญไอ้เส้นเส้นเนี้ยไอ้เส้นที่แบบว่ามันกำลังตีตัวไหนอยู่อะคือจริงๆมึงมีแค่ Circle แอล อี มันก็พอแล้วบอกว่าวะแต่ถ้ามึงจะมีเส้นเส้นแบบเนี้ยมันก็ควรจะบางกว่านี้ไหมอันนี้มันเหมือนแบบไอสัตว์กูไม่เห็นแอนิเมชันโจมตีมึงแล้วอ่ะเออกูเห็นแต่ไอ้เหี้ยเส้นเส้นยืดๆเนี่ยเหมือนแบบวิญญาณมึงแม่งผูกกันนะไอสัตว์ <laughs> ยู จี Phone แอป cloud mobile ขวัญใจชาว เอ เอฟ เค หมดปัญหาค่าไฟแบตเตอรี่มือถือเสื่อมและความไม่เสถียรของอินเทอร์เน็ต สิ่งที่ต้องทำคือแค่เปิดแอป ยู จี Phone แล้วก็ เอ เอฟ เค นะครับ จากนั้นปิดคอมปิดมือถือนอนได้เลยนะครับ นอกนั้น ยู จี Phone จัดการให้ ราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับผมและสามารถติดตามข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆนะครับได้ที่กลุ่มนะครับผมและเพจ Facebook นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้โอเคเดี๋ยวเราวางฟรีเลนเลยแล้วกัน ตัวจบ อ่ะวางตรงนี้ ป๊าบอืมบูชายันแวบก็มันก็สวยดีนะสำหรับแอนิเมชันวางแต่ว่าสำหรับ เจ็ดพันเก้าร้อย Robux แล้ว ไม่คุ้มครับผมว่านะ และเสือกทำมาเป็น limited ด้วยนะครับผมกะแบบว่าเอ้ยพยายามจะทำให้คนรู้สึกว่าโอ้ยเดี๋ยวมันหมดไอ้เหี้ยต้องรีบซื้ออะไรอย่างงี้ไหมซึ่งเราก็วางได้แค่ตัวเดียวนะครับอ่ะเราก็เล่นไปเฮ้ยเหี้ยหมอหลุดไอสัตว์เอาชิบหาย เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะไอ้เกมเหี้ยนี่เมื่อกี้กูกดวางมันไปแล้วนะแต่มันไม่ได้ตีเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยคือมึงต้องรอมัน summon เสร็จก่อนด้วยนะเว้ยมันถึงจะตีอ่ะไม่งั้นมันไม่ตีนะเว้ย เชี่ยก็แปลกๆดีนะฮะอันนี้อันนี้พูดตรงๆแปลกๆคือมึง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 ต้องวางแผนเผื่ออนาคตเนี่ยกูวางอ่ะ damage มันยังไม่มาเลยมันต้องวางก่อนแบบมันต้องวางเสร็จก่อนน่ะเอออ่าเนี่ยมึงก็วางไปเด วางไปเด อ่าวางได้สี่ตัวอ้าวมึงไม่วางได้แปดตัวแล้วไอ้สัตว์ <laughs> อ่ะอ๋อตาตอนนั้นมึงวางได้แปดตัวเลยนะ Starbux ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox บริการ Robux แบบกลุ่มและตัวละครเทพๆแบบ Roblox ต่างๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับ wave สิบห้านะครับบอสกำลังมานะครับผมซึ่งเลือดมอนก็หูเป็นพันเลยนะฮะชี้อ๋อแต่เรากดโหมด hard ไงเออนะครับก็ใครที่เป็นมือใหม่นะครับยังไม่ได้แบบว่ามีตัวละครตึงๆอะไรอย่างงี้โว้ยชี้มีเตือนด้วยโอ้บอสมาแล้วเลือดไอ้เหี้ยเลือดหมื่นชิปเป่งแล้วไอ้เหี้ยปรับ priority ยังไงวะ priority กด Q นะฮะ อ่า far close shield air strongest weakest last first โอเคงั้นเราปรับเป็น strongest แล้วกันอ่าเหี้ยกว่ากูจะปรับได้บอสบอสตายไปแล้วนะฮะอ๋อก็พูดตรงๆว่ายังแอบแอบไม่ชินเหมือนกันนะเฮ้ยแต่ผมว่ามันก็ไม่แย่นะน้องๆเฮ้ยก็อาจจะต้องปรับตัวหน่อยแต่ว่าคีลงคีรัดมึงนี่มาแปลกกว่าชาวบ้านเขาเลยนะเนี่ยโอเคเราก็ได้ของโอ้โหมึงจะเล็กไปไหนวะโอเคเราอ่าเล่นต่อเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้เราเอาดีๆแล้ววางนี่หนึ่งตัว damage เราร้อยหนึ่งเนี่ยเราไหวอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวฟรีเลนฟรีเลนก็น่าจะวางตรงนี้น่าจะคุ้มนะ อุ้ยอะไรอะ Attack Upgrade หนึ่งโอ้ยเหี้ยตัว powerful โอเค เชี่ยคลาสสิกนะครับผมซึ่งเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้ด้วยอ่าอัปเกรดอัปเกรดฟรีเลนไม่ทันชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังงงกูกำลังงงอ่ะกูวางนี่ไอ้เหี้ยทำไมวางไม่ได้วะวางวางออกกูต้องรอมึง summon ด้วย ปึ๊บโอเคตีสวย ตีตีตี คือมึงตีนะเมื่อกี้แต่แม่งหลุดวงโอเคเดี๋ยวเราน่าจะต้องอัพฟรีเลนนะครับน่าจะจบกว่านะครับ damage มันน่าจะปิดได้ทุกตัวในนี้เลยตอนนี้เดี๋ยวเราลองใช้ฟังก์ชันของตัวเกมหน่อยละกันนะครับผมก็อ่า auto upgrade ไปอ่าตัวนี้ไม่น่าจะจำเป็นอ่าเอาตัวนี้อ๋อมันมันเรียงตามเขาเรียกอะไรลำดับที่เราวางเลยนี่หว่าใช่ไหมโอเครอบนี้ก็ดูเหมือนทรงจะดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับผม powerful หนึ่งนี่ก็ยังไม่น่ากลัวขนาดนั้นทำไงให้อัพได้ครับฟรีเลนขั้นห้ามันเหมือนมันจะต้องปลดขั้นอะไรสักอย่างมันป่ะอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเฮีย powerful สองไอ้สัตว์ยูจิกูอัพถึงแล้วโอ้ยสบายนะครับโอ้ยมึงตายแต่ข้างหน้าแล้วเนี่ยอีดอก
A few moments later.
ก็ก็ tower defense อ่ะเออมันก็เป็นอย่างเงี้ยให้มึงทำไงอ่ะถูกป่ะ ผมว่ามันก็ ต้องปรับตัวกันแหละผมคิดว่านะมันก็หลายๆอย่างมันไอ้เหี้ย ยู ไอ มันมันยุบยับมากเลยเหี้ยมึงดู setting ดิโหมันปรับได้ละเอียดมากแม่งก็ต้องมานั่งศึกษาว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมการปรับตัวละคร priority แม่งกด Q เงี้ย E เงี้ย F อัปเกรดเงี้ยเออไม่รู้เหมือนกันนะครับผมคือปุ่มลัดอะไรเงี้ยมันเยอะไปหมดเลยอาจจะด้วยตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกด้วยแหละนะครับเรายังไม่รู้ว่าตัวเกมมัน ยังกักอะไรอยู่นะครับมันอาจจะมีอะไรมาเพิ่มในอนาคตหรือเปล่าเดี๋ยวผมคือตัวละครเต็มที่ตอนนี้ก็มีแค่ห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนจะยังไม่มีโอ้แล้วตัวเกมมันมี skill tree ด้วยนะครับมีหลายระบบที่เรายังไม่ได้ศึกษาอะไรไงเออแต่ที่แน่ๆบอสมาแล้วนะครับผมนี่นะฮะก็เลือดหมื่นหมื่นเลือดหมื่นห้านะฮะ easy นะฮะฟรีเลนกูโบกทีเดียวก็เกือบตายแล้วไอ้สัตว์โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับเพื่อนๆให้คะแนนเกมนี้เท่าไหร่นะครับอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาบอกด้วยนะส่วนตัวผมว่ามันก็มีหลายอย่างที่เราจะต้องศึกษาแหละนะครับเดี๋ยวก็ค่อยมาพูดกันทีหลังนั่นแหละช่วงนี้เราก็น่าจะไลฟ์เกมนี้กันไปก่อนนะครับดูว่าเกมมันดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับผมก็ตามนั้นนะครับ